จุงกะสวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้ก็อยู่ในช่อง เสี่ย เอ็ม Jo2 official ครับพี่น้อง ผมก็อยู่ข้างหน้างานครับพี่น้อง หน้าทางเขาครับเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิงบรรยากาศจะเข้าครับเราก็สิพา เข้าไปในงานครับพี่น้องครับผม ตอนนี้ก็เวลา สามทุ่มสี่สิบครับพี่น้องใกล้ได้ทำการแสดงแล้วครับ เมื่อกี้ก็ทำการ check sound เป็นที่เรียบร้อย เมื่อสักครู่ครับผมก็ได้ทำการไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งครับบรรยากาศเนาะ นี่ครับพี่น้องครับ คึกครื้นครับ นี่ครับพี่น้องคนเข้างานหลายอยู่ครับพี่น้องครับ
อนุญาตสงวนลิขสิทธิ์
คนก็
ในการถ่ายทำเป็นวิดีโอครับเนื่องจากทางทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์
เริ่มเข้างานเรื่อยๆครับ
เรามีลิขสิทธิ์ของเราอยู่แล้วถ้าหากว่าท่านจะถ่ายคลิปสั้นเนาะเพื่อเป็นสื่อโฆษณาให้กับทางทีมงานครับพวกเราก็ขอกราบขอบคุณครับมาณโอกาสนี้ครับสำหรับคลิปวิดีโอสั้นเนาะอันนี้ถ่ายได้นะครับผมเพื่อการโฆษณาศิลปินการโฆษณาภาพการแสดงต่างๆอันนี้ขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับการแสดงของพวกเราสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกเดินทางมาถึงแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินไหนกันได้เลยวันนี้การแสดงของพวกเราสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพร้อมแล้วที่จะนำความสุขความสนุกสนานความสุนทรีเสียงเพลงเสียงดนตรีมอบเป็นความสุขกับแฟนๆจากนาทีต้นจนถึงนาทีสุดท้ายบัดนี้ขอจูงมือสู่เกียรติพระเดชพระคุณครับเข้าสู่บรรยากาศการแสดงนับช่วงเวลาต่อจากนี้เชิญครับ
ครับพี่น้องครับ คนเข้าเรื่อยๆครับพี่น้อง ไป ครับขอบคุณครับผม เนี่ยครับพี่น้องครับ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว เปิดวงเป็นที่เรียบร้อย ผมก็สิไทยพี่น้องเบิ่งจักแปดนาทีแล้วครับเปิดวง
และพอแต่เปิดผ้าม่านกลาง แจ้งสว่าง อยู่ในตา แฟนผู้ทาฟังลาว เป็นจังได้ นอทาง ไอ อยู่สบาย แน่บ่ นอ และพอแต่เพียงแค่ จัน กองสลับใจกัน หันหาวผู้เจ้า ใส บัดนี้ก่อนหมอลำสิออกลาย ลีลาไทยว่าจีเว้าอวยเอาว่าใส่ก่อน
ตอนนี้คนเข้างานน่ะเกือบเต็มแล้วครับพี่น้อง
ลาผู้ฟังเอ๋ย ขออย่าเฝ้าจันจอนโอ้ยจันจอน โยไว้ก่อน ก็พอเห สิขอนอบถึงครู ขึ้นวันทาวังอา คำ จังคอยลองเอ่ย ได้ยิน ยอ ขอ ครูปองปกกัน ยังกระมอมจอบวัน
งำงำแพ้กันเป็นขันเป็นลัน
ยามคำคำทานให้วันวานบ่มีแล้ว
โอ้ขึ้นในห้องออกสีในกองยาของข้าจะแผลว
ความเพียรลาเคยยอมมาแล้
บ่ดวงกูแนวแล้วว่า
ว
ในพงโลกโลกาฮอดเทพพัดฮอนไทยทั่วฟ้าชั้นบน เทพาอาหักทั่วถิ่นสกล ขอจงช่วยดลโปกคำนำโย ให้มาสู้มาซอยถอยลำคำชู พวกข้าได้แต่งพวงมาลาเทียมคู่ ขอคุณครูกัง เลือ
ระวังทางใส่เก้ากูกะมองแล้วจอมเสียน ไหวถึงผู้เล่าผู้บ่าผู้นำมาแล้วควงคู่ ละให้มาผู้มาคำทำกำนอกอา อวยลาวาดปวดเศร้าหน่วยยังป่วยเมือง ละให้คนมวนไม่ มา ไปหอทั่ว ตั้งหัวเย็น ตั้งใจเห็นอยู่สันสวง หลวงอยู่เมืองสวรรค์ฟ้า และเทวดาใจหน่อยคอยมา เล่า เลียง เดินให้แขนมาเพียงมานังยังไอโอดย่อไว้ละไก องค์สาธุสาธุสาธุที่เพียงนี้โนเก้าที่ภูมิฐานอีแม่เอ้ยตอนนี้แม่งามในคำยามไอ้ลำก่อน เราไปบอที่คุณทานแฟนฟังอยู่ไกล อดวันต่างบังแยงอยู่น้ำกันจนแจงฟ้า จะลาลาย เด้อแฟนฟัง โอ้ยเด้อ โอ้ยละนา
วายยอคุณพระคุณน้ำอยู่คู่ป่าสู้ซอยห้อยพระลาจากตรงป่าดงน้องหาออกตาฟอนไหลย้อนใส่เสียงลำแม่ลำลีลาอ่อนไก่น้อยนาสักบาลองทำน้องให้ลำมนเสียงให้นนกองอินคนยิ่งกองมองเสียงเกิดก็มาโอวาน้ำแค้นแฟนมาลองคอยดูสู่คนจับจ้องจะมีแนวของแนวข้ากะตีสุแนวบิดาด่วนตัวด่วนควร
ให้สั่งลิ้นทองเสียงตาละแม่กรองมา จากฟ้าลอยมานำลมวอนวอนให้จูนให้เต้าให้เมาให้ของยามก่อนยามอ่อน เอามานอนคอยใส่อ่อนๆนกบินไหวเบิ้ลอ่อนลำออกทาง
คันเป็นเขาท่าวิชาบ่อยากเบียดเบียนบัง ให้ผู้โปกังกังยำเมือมเจ้าเกสีว่ามาตัวทวนบริบทผมปวดผู้แนวใด ว่าแล้วมาเจ้าใส่บัดนี้หมอลำสีวาเอา ยาว
โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปแรกผมจะขอจบไปเพียงเท่านี้ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ